ลำดับขั้นตอนตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ผู้แทนราษฎรสี่ท่านนะฮะ นำโดยท่านคุณหมอเชิดชัย ท่านสสมุกดา ท่านสสธนิกมาศรีพิทักษ์
ว่า ฉุกเฉินนะครับ สสพรรคเพื่อไทยที่ได้รับการเลือกตั้งจำนวนมากเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเสื้อแดงเป็นพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องความสำนึกที่ว่า
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาในจุดนี้เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่โดนกล่าวหานะจริงๆไม่ใช่ผู้ต้องหาผู้โดนกล่าวหา
ค่ะ ขออนุญาตเพิ่มสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลานานมากเหมือนกันที่จำเลยต้องถูกขังอยู่ใน เรือนจำนะคะ
ประชาธิปไตย แล้วก็ตอนนี้เนี่ย หลายท่านอาจจะเมื่อเมื่อกี้มีคำนะครับเราก็มีส่วนในการที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เดือดร้อนนะครับเราจำเป็นที่ต้องมาร่วมกันนะครับในการที่จะช่วย
มากกว่านะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ยอม เพราะเสื้อแดงเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ สีแดงเนี่ยอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกนี่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะครับเป็นสีแห่งประชาธิปไตยเขามีความภูมิใจขึ้นมาทำแบบไม่มีหลักเกณฑ์เพราะทุกคนเนี่ยผ่านการต่อสู้มาเรียบร้อยมีคณะกรรมการจัง หมู่บ้านจัดการกันนะครับแล้วมีการ
เขาไม่ได้สร้างสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยนะคะเป็นแนวความคิดของในชุมชนหมู่บ้านนั้นๆนะคะแล้วไม่ได้ไปความต่างๆพยายามจะให้รวมกลุ่มอันนี้แนวความคิดของทางการเมืองว่าเขาต้องการเห็นประเทศชาติแบบนี้นะการแสดงออกให้เห็นว่ามันก็ไม่ได้ผิดสร้างความวุ่นวายอะไรก็เหมือนที่การแสดงออกเรื่องประชาธิปไตยเหมือนกันนะคะไม่ต่างกันนะคะในในสังคมทั่วไปนะคะ